ต่อเนื่องกันเลยฮะ อีกหนึ่งเรื่องครับเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยนะต่างๆ
ค่ะ
ตอนนี้ครับค่าเงินค่าเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยกนง.ครับเขามีมติครับให้ คงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 2.50% ครับต่อปีนะฮะกังวลว่าอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มทยอยปรับขึ้นครับ นายปีติดิษทัศน์นะครับเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ครับเปิดเผยถึงผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน ประชุมกนง.ในวันนี้นะฮะว่ากรรมการส่วนใหญ่ครับ6 ต่อ 1 เสียงเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่ในระดับที่สอดคล้องกับการขยายตัวของเศรษฐกิจที่โน้มเข้าสู่ศักยภาพและการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจและการเงิน จึงเห็นควรให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ 2.50 ต่อปี โดย 1 เสียงเห็นควรให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปี เพื่อให้สอดคล้องกับศักยภาพทางเศรษฐกิจที่ขยายตัวต่ำลง และจะมีส่วนช่วยบรรเทาภาระของลูกหนี้ได้บ้างครับ ทั้งนี้ที่ประชุมได้วิเคราะห์แนวโน้มเศรษฐกิจไทย มีโอกาสขยายตัวจากอุปสงค์ในประเทศและภาคการท่องเที่ยว โดยที่การส่งออกขยายตัวในระดับต่ำ โดยสินค้าส่งออกบางกลุ่มมีแรงกดดันเพิ่มเติมจากการแข่งขันที่สูงขึ้นด้วยครับ
ด้านอัตราเงินเฟ้อนะคะก็มีแนวโน้มทยอยปรับขึ้นแล้วก็ประเมินว่าจะกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 ในปี 2567 ขณะที่เศรษฐกิจไทยในปีนี้มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ 2.6 และขยายตัวที่ร้อยละ 3.0 ในปี 2568 ค่ะ โดยได้รับแรงส่งจากอุปสงค์ในประเทศที่สูงกว่าคาดในไตรมาสที่ 1 จากภาคการท่องเที่ยวที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการเบิกจ่ายของภาครัฐที่กลับมาเร่งในไตรมาสที่ 2 ขณะที่ภาคการส่งออกค่ะในปีนี้ยังคงขยายตัวในระดับต่ำ อย่างไรก็ตามต้องมีการติดตามการฟื้นตัวของการส่งออก แล้วก็ภาคการผลิตนะคะ รวมไปทั้งแรงกระตุ้นในด้านของนโยบายรัฐบาลในช่วงครึ่งปีหลังของปี ส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปมีแนวโน้มใกล้เคียงจากเดิมนะคะอยู่ที่ร้อยละ 0.6 และอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะคะอยู่ที่ร้อยละ 0.5 โดยอัตราเงินเฟ้อทั่วไปล่าสุดกลับมาเป็นบวก แล้วก็มีแนวโน้มจะปรับขึ้นตามราคาพลังงานในประเทศ จากการทยอยลดการอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลค่ะ